สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ามื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะจ้าพี่น้องยายไพศรีก็ขอให้ เอฟ ซี ยายไพศรีสุขุสุขคนเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภปังๆสุขคนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าแลนบนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแลนข้างเทิงกับข้างล่างเนาะจ้าแอดมารีเพิ่นบอกว่าข้างเทิงเพิ่นให้หนึ่งกับห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าข้างล่างเพิ่นให้สองกับเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าผู้ใด ติดตาม หรือว่าผลงานของแอดมารีจวดจาดฟาดบึ้มเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของน้าอ้วนว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าน้าอ้วนเพิ่นบอกว่าชุดตัดให้เน้นๆแล้วเด้อว่าซั่นนี้เลขดังว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แปดหกสี่ แปดหกสามพี่น้องจ้าหกสี่หกสาม หกสี่งวดที่แล้วอันงวดนี้บ่อันจวดจาดได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของน้าอ้วนเนาะจ้าพี่น้องเหลือสองชุดตัดให้เหลือเน้นๆเลยซั่นจ้า ต่อไปเลยจ้าขี่ม้าน้อยว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าขี่ม้าน้อยให้มาห้าเก้าสอง สองตัวเก้าสอง สองห้าห้าเก้าข้างล่างเก้าสามกับเจ็ดสาม เจ็ดสามหน้าลนจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้า แนวทางของแอดผึ้งน้อยจ้ามาแล้วงวดที่แล้วผึ้งน้อยให้แปดหกเนาะจ้าออกหกแปดมาเบิ่งจ้างวดนี้แอดผึ้งน้อยให้อีหยังเนาะจ้าพี่น้องข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องศูนย์ ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า หก สอง แปด เก้า สาม เจ็ดและศูนย์ เจ็ด เก้าข้างล่างบนล่างสาม เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หก เก้าเน้นๆว่าซั่นจ้าพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าขันมักกะจวดจาดฟาดบึมเลยเนาะจ้าจากแนวทางของแอดผึ้งน้อยผู้ใดรอจัดจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของอาจารย์นอตตีว่าซั่นจ้าพี่น้องอาจารย์นอตตีบอกว่าสิบหกมกราว่าซั่นแปด สี่หก แปดสี่ แปดหกและสี่หกจากแนวทางอาจารย์นอตตีเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าแอดแพนแพนว่าซั่นจ้าแอดแพนแพนงวดที่แล้วให้หกแปดว่าซั่นจ้างวดนี้ให้เก้าห้า เนาะจ้าผู้ใดติดตามผลงานแอดแพนแพนจวดได้เนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าวัดใจชุดเดียวแคนๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่านมสกลว่า สี่เก้าสามแค่แนวทางเด้อว่าสันหนุ่มสกลเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานหนุ่มสกลชุดเดียววัดใจแคนๆจวดเลยจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์สมชายว่าสันจ้างวดที่แล้วอาจารย์สมชายจัดออกให้เหลือหก หกแปดกับสามหกว่าสันจ้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นตัดให้แล้วเนาะจ้าเนาะเอาขึ้นมาทางเทิง ชัดบ่จ้าเพิ่นตัดออกไปแล้วเหลือหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเก้าสอง แปดเก้าและเก้าสามเน้นสุดคือเก้าสามว่าสันแนวทางของอาจารย์สมชายเนาะจ้าพี่น้องตัดออกให้แล้วเหลืออยู่แค่สี่ชุดเนาะจ้าตัดออกสามเหลือสี่พี่น้องจวดจาดได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าแนวทางของเด็กตากลางว่าสันจ้าข้างเทิงเดี๋ยวลงให้อีกชุดเนาะจ้าพี่น้องเนาะเอาชุดล่างไปก่อนเนาะจ้า ล่างชุดเต็มเนาะจ้าสามห้าก็ สามห้าห้าเก้าสามเก้าห้าเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเก้าสามแปด และห้าแปดอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องสามสี่เก้าแปดแปดสี่ห้าสี่เก้าสี่ห้าห้าเก้าเก้าและแปดแปดจากแนวแท่งเด็กตากเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของ พี่มื่นว่าสันจ้าเพิ่นว่าหกหาเด้อเน้นเก้าแปดแปดเก้าฟันแปดสามสามแปด คู่ฟันสองสี่สี่สองฟังทางนี้จ้าพี่มื่นเพิ่นบอกว่า เจ็ดหกฟันหนักๆแปดเก้าเก้าแปดฟาดสามหาเน้นสามแปดเน้นสองสี่ฟาดหนึ่งศูนย์จัดไปว่าสันขอให้โชคดีเด้อจากแนวทาง หมื่นบุพเพสันนิวาสว่าสันเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า มาตัวค่าว่าสันงวดที่แล้วเข่าสามเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างสองกับหนึ่งมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสันมักสองหกห้า ห้าสองหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง เก้าสองหกได้ไปสีลง TikTok พี่น้องห้าสองหกห้ามือเดียวยอดวิวแสนกว่าคนว่าสันจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของโอโกดังว่าสันจ้าเพิ่นว่าบนหกกับสองว่าสันล่างสี่จ้าพี่น้อง จวดจาดใดเลยเนาะจ้าผู้ใดรอผลงานของโอโกดังเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเลขวิ่งสายทหารมาแล้วจ้าสิบเจ็ดมกราหนึ่งมาสามล้านว่าสั่นขอให้โชคดีจงเป็นของ เอฟ ซี ยายไพศรีสุขูสุขคนผู้ใดรอวิ่งสายทหารจวดได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้จุ๋มว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแอดจุ๋มเนาะจ้าเนาะแอดจุ๋มเพิ่นบอกว่าแลนแปดว่าสั่นแปดสองแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดสามตัว แปดสองห้าเก้าแปดสองสี่สองสามจวดจัดได้เลยจ้า แนวทางแอดสวนแตงจ้าพี่น้องมามือนี่แคนแคนจ้าพี่น้องแอดสวนแตงมาแล้วจ้าชุดเน้นของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง สองเจ็ดหกห้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดห้าว่าสั่นสองตัวเจ็ดห้าเจ็ดหกแปดเจ็ด วิ่งเจ็ดตัวเดียวว่าสั่นแอดสวนแตงว่าเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เซียนพยักมาใหม่เมื่อวานลงเพิ่นบอกว่าเซียนพยักเพิ่นบอกว่าเอาใหม่เด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า อันเก่ามันออกออมสินไปแล้วบ่มาดอกว่าสั่นจ้าจัดไปใหม่ว่าสั่นจ้าพี่น้องบ่เข้าเป้าก็เลยจัดมา หกเจ็ดว่าสั่นจ้าพี่น้องเปลี่ยนใหม่จากเจ็ดสามเป็นหกเจ็ดงวดเมื่อวานมันออกออมสินไปแล้วบ่เอาเอาเอาใหม่ว่าสั่นเนาะจ้า หกเจ็ดเขียนพี่น้องบ่อ่านจวดได้เลยเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขโบราณว่าสั่นจ้าสูตรโบราณหายไปโดนกลับมาแล้วจ้าสูตรโบราณเก้าสี่เก้าห้า สี่ห้าสามเก้าสามสี่เจ็ดสี่เก้าแปดและเก้าศูนย์จากแนวทางสูตรโบราณจ้า ต่อไปเลยจ้าแอดทอนตำราผ้ารวยว่าสั่นมักหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งแปดและสองแปดข้างเทิงจ้าข้างล่างแปดห้า ห้าเก้าแปดเก้า บ่ได้ดอกข้างล่างพี่น้องจวดจาดได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าอยากล่อแค่สังกะจางเด้ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ได้มาแต่เพิ่นมาแต่ข้างล่างเนาะจ้าหาแปดตัวเดียวบ่สนดับว่าสั่นบ่ดับจ้าพี่น้องอันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดหนึ่งว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่ามั่นใจมากมากหกมาหลักสิบออกหกแปดจ้างวดนี้อันใดอันนี้มั่นใจสุดๆว่าสั่นมาสิบบนแน่ๆรูดจ้าพี่น้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านะจ้าเนาะหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งเก้ารูดข้างเทิงอย่างเดียวจ้าพี่น้องจวดจาดฟาดบึมจากแนวทางของแอดหนึ่งเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าหวยซ่องว่าสั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่า หกบนหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าว่าสั่นเพิ่นว่า ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์เก้าสี่ว่าสั่นข้างล่างหกเจ็ดและเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดจวดบ่ได้จวดหกเจ็ดจ้าพี่น้องจากแนวทางเลขซ่องศรีสะเกษเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของ เทพบรรลือเอาข้างเทิงไปก่อนเนาะจ้า ศูนย์หนึ่งสองเก้าว่าสั่นจับคู่พี่น้องจวดจาดแคปหน้าจอเลยจ้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดและเก้าแปดจ้าจากแนวทางเทพบรรลือสูตรคันเทพขังเทิงปีหกห้างวดแรกจ้า เบิ่งข้างเทิงแล้วมาเบิ่งข้างล่างจ้าพี่น้อง ข้างล่างไหมาเด่นล่างว่าสั่นปีหกห้าศูนย์สองหกเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าสองหนึ่งสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าหกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้ากับเจ็ดแปดมีแถมอีกจ้าพี่น้องจากแนวทางเทพบรรลือสูตรคันเทพเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้คนเข้มปิดท้ายด้วยคนเข้มเนาะจ้าพี่น้อง คนเข้มเพิ่นบ่ลงหลายงวดแล้วเนาะจ้ามาลงงวดนี้ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ชุดเดียวเน้นๆ เก้าหก จากแนวทางคนเข้มจ้าผู้ใดเคยติดตามผลงานของเพิ่นจวดได้เลยเนาะจ้าเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้า ว่าจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าพี่น้องเนาะยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า